ถ้าสมมติว่าอนาคตเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่เขาจะได้เป็นนายกเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือ เขาทำงานที่วางไว้ทุกอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน
อืม
และค่อนข้างที่จะ strict ชัดเจนต้องทำต้องทำให้ได้ ก็ต้องระวังตรงที่ว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยเขาจะพอที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็น
อืม อืม
เปิดรับฟังความข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วเอามาปรับปรุงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาของเขา ถ้าเทียบกับลายเซ็นที่ผ่านมานะคะลายเซ็นอันเนี้ย
ครับ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากคนบริวารเนี่ย
อืม
ดีกว่า
อืมครับ
กว่าสองลายเซ็นที่ผ่านมาตำแหน่งตัวแรกหมายถึงประธาน
อืม
ประธานตัวเดียวหมายถึงความเป็นผู้นำ
อืม
ดังนั้นลายเซ็นแบบนี้สามารถที่จะเป็นผู้นำได้
ดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ
สิบคนสิบเขต เพื่อที่จะให้เราไปต่อต้านรัฐประหาร
คนที่
ร้อย
ที่ได้รับผลกระทบจากภัยออนไลน์นั้น
ครบกำหนดตามวาระจะต้องเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้า วัน
ในเรื่องของการสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
เพื่อมารับใช้พี่น้องชาวห้วยขวาง
เราทั้งหมด สี่ร้อย คน จะรับว่าจะดูแลคนทั้ง เจ็ดสิบ ล้านไปพร้อมๆกัน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เจมส์ก็จะชวนคุณผู้ชมทุกท่าน มาวิเคราะห์ลายเซ็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งนี้ กับคุณศริษร หัตถศิริผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ลายเซ็นจากเพจ Signature by ศริษรไปพบกับเขาได้เลยครับ สวัสดีครับคุณศริศรก็ขออนุญาตเรียกว่าคุณสอนนะครับ
สวัสดีค่ะ
มาถึงตอนแรกเนี่ยอยากให้คุณสอนนะครับ พูดถึงความสำคัญของลายเซ็นหน่อยครับว่ามีความสำคัญยังไงบ้าง
ค่ะ ได้เลย ก็ลายเซ็นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยศาสตร์ลายเซ็นในประเทศไทยเนี่ยคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักกันว่าเป็นอย่างไรมาใช่ไหมคะแต่ในต่างประเทศเนี่ยถือว่าศาสตร์ลายเซ็นเนี่ยมีความสำคัญในการนำมาวิเคราะห์เพื่อที่จะดูตัวตนของบุคคลของแต่ละคนว่าคนคนนี้เป็น
อืม อืม
personality ยังไงมีความสามารถยังไงดังนั้นการที่เราดูลายเซ็นเนี่ยมันหมายถึงการที่เราวิเคราะห์ตัวตนของคนคนหนึ่ง
อืม อืม
ว่าเขามีพฤติกรรมความชอบทัศนคติอย่างไรบ้าง
อืม
มันเป็นสิ่งที่สะท้อนออกมาจากลายเซ็นทั้งหมดค่ะเจมส์
อืมครับและอย่างเงี้ยครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ลายเซ็นของแคนดิเดตนายกเนี่ยเดี๋ยวเจมส์จะมีเนี่ยตัวอย่างลายเซ็นของแคนดิเดตนายกที่จะเลือกตั้งเนี่ยในเดือนหน้าเนี่ยให้คุณศริษรเนี่ยวิเคราะห์นะครับ
อืม ได้ค่ะ
งั้นก็ให้คุณสอนนะครับมาวิเคราะห์ ลายเซ็นแคนดิเดตนายกคนแรกเลยนะครับก็เริ่มจากคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
ได้เลยค่ะ
แคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทย
ค่ะสำหรับลายเซ็นของคุณเศรษฐานะคะเป็นภาษาอังกฤษนะคะจุดสังเกตพิเศษเลยก็คือ เส้นตรงเนี่ยในชื่อเนี่ยจะเป็นเส้นตรงที่ค่อนข้างตรงแบบตรงแบบเดะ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 เลยแล้วก็จะมีขีดเส้นตรงเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นส่วนประกอบหลักเส้นตรงแบบนี้เรียกว่าเส้นตรงแบบเส้นตรงฉากก็คือเก้าสิบองศาที่ตรงอย่างนี้ใช่ไหมคะ สิ่งที่บ่งบอกถึงเส้นตรงแบบนี้เขาเรียกว่าคนที่ ค่อนข้างที่จะไม่ประนีประนอมหรือทำงานอะไรแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีกฎระเบียบอะไรที่ชัดเจนถ้าสมมติว่าอนาคตเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่เขาจะได้เป็นนายกเนี่ยสิ่งที่ดีก็คือ เขาทำงานที่วางไว้ทุกอย่างเป็นระบบเป็นขั้นตอน
อืม
และค่อนข้างที่จะ strict ชัดเจนต้องทำต้องทำให้ได้ แต่สิ่งสำคัญตอนนี้ที่เป็นปัญหาคือว่าลายเซ็นเนี่ยตัวแรกคือประธานใช่ไหมคะ
อื ม
ตำแหน่งที่สองเนี่ยคือบริวาร
อืม
มันมีขนาดเท่ากันเลย ก็ต้องดูว่า
อืม
เวลาเขาทำงานกับคนอื่นเนี่ยเขาจะถูกขัดแย้งหรือถูกแบบมาเสมอเนี่ยเทียบกันแล้วเขาจะมี power พอที่จะขึ้นไปนำเหนือคนอื่นหรือเปล่า และยิ่งตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยตำแหน่งตรงนี้นะคะ
อืม
เป็นตำแหน่งของบริวารเช่นกันแต่เป็นบริวารคนที่สนับสนุน
อืม
มันก็มีขนาดเท่ากันอยู่ดี แต่ว่ามีขนาดที่น้อยกว่า ดังนั้นเมื่อตรงนี้ยาวไปเนี่ยมันเริ่มล่อยหลอลงไปแปลว่า บริวารที่เคยสนับสนุนเขาหรือเคยที่ช่วยผลักดันเขาเนี่ยอนาคตเนี่ยจะยังคงอยู่ยังมีอยู่พอหรือเปล่าหรือว่าจะค่อยๆเงียบหายไป ดังนั้นตอนนี้มันอาจจะเป็นกระแสว่าเขาอาจจะมีกระแสอยู่ แต่ว่าอนาคตเนี่ยเขาอาจจะค่อยๆที่จะถูกถูกกระแสหรืออาจจะถูกเปลี่ยนไป อันนี้ก็ต้องมาดูกัน
อืม แล้วต่อไปนะครับก็จะมาดูลายเซ็นของ คุณประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
อ๋อ ลายเซ็นของของคุณประยุทธ์เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะคะจะมีขนาดที่ใครเห็นก็รู้เลยว่าชัดเจนว่าใหญ่ใหญ่มากๆวงกลมก็ใหญ่
อ่า
ในในในหลักในเขาเรียกว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาได้มีการเก็บสถิติว่าคน ซี อี โอ เนี่ยที่มีลายเซ็นที่ใหญ่เนี่ย มักมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นหรือเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องคือมักจะเอาความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นหลักก็ต้องระวังตรงที่ว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นเนี่ยเขาจะพอที่จะเปิดรับฟังความคิดเห็น
อืม อืม อืม
เปิดรับฟังความข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วเอามาปรับปรุงหรือเปล่า
อืม
ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาของเขาบริวารตอนนี้ถามว่าถามว่ามีไหมมีมีมีแต่ว่ามีพักเสียใหญ่เลยแหละแต่ว่า สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นเนี่ยนิ่งๆแล้วแล้วบริวารของเขาเนี่ยก็ต้องดูดีๆด้วยนะว่า
อืม
จะมาชนกับเขาในภายหลังหรือเปล่า
อืม
อืมอันนี้สำคัญ ถามว่าข้อดีของลายเซ็นนี้มีหรือเปล่า
อืม
มีค่ะ เขาก็เป็นคนชัดเจนเหมือนกัน เป็นคนชัดเจนเป็นคนที่ทำอะไรใหญ่เป็นคนที่
อืม
ทำอะไรเขาเรียกว่าอะไรเดียว ต้องใหญ่อะต้องเล่นใหญ่ถามว่าโอเคไหมก็โอเคแต่ว่าระวังเรื่องเดียวคือเรื่องอารมณ์เพราะว่าวงกลมนี้หมายถึง อารมณ์ของของเขาเรียกว่าอารมณ์มวลสารของความรู้สึกต่างๆจะมานำเหตุผลอันเนี้ยต้องระวัง
อ่า พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
อืมของจริงๆแล้วลายเซ็นของพลเอกประวิตรนะคะ น่าสนใจ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วลายเซ็นของคุณประวิตรเนี่ยดูเป็นลายมือชื่อเขียนปกติถูกไหม
อืม
แล้วก็มีเส้นขีด เป็นลายเซ็นที่บ่งบอกถึงความเรียบง่ายแล้วก็ความ
อืม
ความเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเหมือนคนที่เซ็นอย่างเงี้ยมันจะมีลักษณะว่าก็ฉันสามารถที่จะประนีประนอมหรือฉันสามารถที่จะโอนอ่อนได้คือไม่ใช่ว่าเอาตัวเองเป็นหลัก
อืม อืม
มันจะเสียอย่างตรงที่ว่า เขาไม่มี power ที่ที่ดูภาพลักษณ์ที่ดูแบบยิ่งใหญ่ดูมีอำนาจ
อืม
แต่เขาดีตรงที่ว่ามันมีเส้นขีดคือเขายังได้รับความสนับสนุนอยู่ถ้าเทียบกับลายเซ็นที่ผ่านมานะคะลายเซ็นอันเนี้ย
อืม ค่ะ
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ได้รับการสนับสนุนจากคนบริวารเนี่ย
อืม
ดีกว่า กว่าสองลายเซ็นที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่โชคดีก็คือมีคนสนับสนุนของเขาอันนี้คือสิ่งที่ดีเลย
อืมครับ อืม อื
นะ
ม
และลายเซ็นตัวแรกตำแหน่งประธานใหญ่กว่าตำแหน่งบริวาร
อืม
นั่นหมายความว่าเขาสามารถควบคุมบริวารลูกน้องเขาได้ อย่างดี
แคนดิเดตนายกคนต่อไปก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับแคนดิเดตนายกจากพรรคก้าวไกล
ค่ะ ลายเซ็นแบบนี้นะคะจริงๆแล้วในหลักการของการวิเคราะห์ลายเซ็นเนี่ย
อืม
ตำแหน่งตัวแรกหมายถึงประธาน
อืม
ประธานตัวเดียวหมายถึงความเป็นผู้นำ
อืม
ดังนั้นลายเซ็นแบบนี้สามารถที่จะเป็นผู้นำได้
อืม
และ นามสกุลคือบริวาร
อืม
ลายเซ็นแบบนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่เป็นผู้บริหารที่เป็นหัวหน้ามีลูกน้องในบริวาร
อืม
ที่ไม่ต้องการให้ใครมาโดดเด่นกว่าเราหรือไม่มีใครมี
อืม อืม
power มากกว่าเรา
อืม
ลายเซ็นคุณพิธาก็เข้าเกณฑ์นี้
อืมครับ
นั่นคือข้อดีและตัวอักษรตัวแรกไม่ได้มี การตัดกันไม่ได้มีการขีดค่าอะไรทั้งสิ้นแปลว่า ตัวเขาเองค่อนข้างที่จะอยู่ได้แบบ ไม่มีปัญหาบริวารก็ถือว่าดีเพราะยาวนะคะบริวารก็ถือว่าคนสนับสนุนดีแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าตรงเนี้ยถ้าเทียบกับคุณประวิตรนะ
อืม อืม
ตรงเนี้ยไม่มีเส้นผัน
อ่า
ก็ต้องดูว่าความได้รับความสนับสนุนเนี่ยมันจะยังยาวนานเท่ากับคุณประวิตรหรือเปล่า แล้วก็ขีดเส้นตรงนี้เป็นแหลมๆแหลมๆแหลมๆตรงนี้มันดูเป็นเส้นแหลมๆเงี้ย
อืม อ่า
นั่นหมายถึงว่าความคิดที่มีไอเดียอยู่ตลอดเวลามีความมีเป็นคนที่มีความคิดที่ค่อนข้างที่จะ คิดอะไรใหม่ๆคิดอะไรที่เป็นคนชอบใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลาค่ะ
อืม อืม
ดังนั้นเรื่องไอเดียเรื่องอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะดีเปิดรับฟังความคิดเห็นคนอื่น
อืม
สามารถที่จะประนีประนอมได้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ถือว่าดีนะคะเข้าถึงง่ายด้วยอันเนี้ยเพราะว่าลายเซ็นตัวแรกไม่ได้ใหญ่โดดเกินไปกับบริวารแปลว่าจะเข้าถึงกับเพื่อนร่วมงานได้อย่างเป็นดีอย่างดีค่ะ
อืม อืม อ่า ลายเซ็นของคุณอนุทินชาญวีรกุลนะครับแคนดิเดตนายกพรรคภูมิใจไทยนะครับ
ค่ะ ลายเซ็นของคุณอนุทินนะคะจริงๆแล้วคล้ายๆกับของ
อ่า
ของคุณพิธาเมื่อกี้เลยแต่ว่าอันนี้จะเป็นภาษาไทยเนาะคือจะมีตัวอักษรตัวแรกตัวเดียว
อืม ครับ อ่า
และจุดแล้วก็มีนามสกุลถูกไหม
อ่า
คราวนี้ มันจะมีเส้นอยู่นิดนึงตรงเนี้ย
อ่า
แต่เส้นไม่สุด
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าการสนับสนุนจากบริวารเนี่ยมันเป็นแค่ชั่วครั้งชั่วมันเป็นแค่ช่วงช่วงเวลาหนึ่งไม่ได้เป็นช่วงเวลาเวลายาว
อ่า อืม อืม
และ ไม่ได้มีฐานเสียงอะไรที่มากพอขนาดนั้นเหมือนเหมือนว่าคุณอนุทินเนี่ยลายเซ็นเขาอาจจะสามารถดูเป็นผู้นำได้ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วเขาจะขาดเลยไหมคะ
อืม
ขาดพรรคพวกขาดคนสนับสนุน ลายเซ็นอันนี้ก็ถือว่าเราเน้นตัวแรกเป็นหลักคือตำแหน่งชื่อใช่ไหมอันนี้ถือว่าชื่อชื่อถือว่าสั้น
อืม อ่า อ่า
อันนี้ก็คือโดยรวมแล้วก็ยังสั้นอยู่ดี นะคะมันมีมันมีมันเป็นสถิติของต่างประเทศว่าลายเซ็นที่ยาวเนี่ยมันหมายถึงว่าเอาเวลาเราเซ็นลายเซ็นที่ยาวใช่ไหมเราก็จะต้องใช้สติใช้ความอดทนใช้อะไรเงี้ยมันคือพื้นฐานในการเซ็นแต่ถ้าถ้าเซ็นสั้นเนี่ยมันก็จะบอกในเรื่องของด้วยความอดทนความรอเนี่ยมันก็จะมันก็จะสะท้อนได้ด้วย
อืม อ่า อืม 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 ของคุณแพทองธารชินวัตรนะครับแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอีกคนนึงแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยด้วยครับอ่ามาดูเป็นตอนนี้คือที่เราหาได้ตอนนี้ก็คือจะเป็น
ค่ะ อืม
อ่าเป็นการไล่ลายมือนะครับ
ลายลายมือลายมือเขียนนะคะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยแต่แต่จริงๆในในส่วนตัวของดิฉันเองนะคะดิฉันคิดว่า
อ่า
ของคุณแพทองธารน่าจะมีลายเซ็นอื่นอีกแต่สมมติถ้าวันนี้เราหาได้เท่านี้เราก็คิดว่าเราก็วิเคราะห์ได้การเขียนลายมือเขียนเนี่ยมันดีตรงไหนรู้ไหมมันแสดงถึงความจริงใจความเข้าถึงง่ายสังเกตได้เลยว่าการเซ็นค่อนข้างที่จะเสมอเสมอเสมอไปหมดคือระดับเนี่ยไม่ไม่มีตกไม่มีหย่อนคือค่อนข้างอยู่ในระดับแนวเดียวกัน
อืม อืม
การจัดการระบบความคิดของเขาค่อนข้างที่จะดี แต่อันนี้ช่องไฟถือว่าโอเคก็คือว่า
อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ได้บีบเกินไป
อ่า
แต่ก็ไม่ได้ห่างนั่นแปลว่าการทำงานร่วมกับคนอื่นถือว่าเป็นไปในระดับที่ดีมาก
อืม
แต่สุดท้ายแล้วขาดอย่างหนึ่งคือ เขาจะขาดความมี power
อื
power คืออย่างลายเซ็นของคนอื่นๆเนี่ยมันจะมีตัวตนชัดเจน
ม นะ
เด่นขึ้นมามีการออกแบบสร้างสรรค์อย่างชัดเจน
อืมครับ
ซึ่งอันเนี้ย ยังไม่มีความ creative สร้างสรรค์ขึ้นมาแบบชัดเจนอันเนี้ยก็เลยอาจจะแบบว่าด้วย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 ตัวตนด้วยแบบอะไรเงี้ยอาจจะยังอาจจะยัง
อืม
drop อยู่แต่ถามว่าในเรื่องของการทำงานในเรื่องของนิสัยการทำงานร่วมกับสังคมพื้นฐานการสนับสนุนถือว่าถือว่าดี
อืม ถ้าให้คุณสอนเนี่ยมาจัดลำดับนิดนึงว่าคุณภาพของลายเซ็นของแคนดิเดตนายกที่หามาเนี่ยเรียงจากน้อยสุดก็ได้ไปมากที่สุดเนี่ย
ได้ค่ะ
คือใครใครจะอยู่อันดับท้ายที่สุดอะฮะ
ตอนนี้จัดลำดับอย่างนี้ดีกว่าไหม
อืม อ่าได้
ลายเซ็นที่ สั้นสุดกับยาวสุดดีกว่า
อ่าอ่า
ของคุณอนุทินเนี่ยจะอยู่ลำดับหลังๆ แต่ลำดับลายเซ็นที่อยู่ลำดับต้นๆเนี่ยก็จะมีของถ้าความยาวของก็มีของคุณแพทองธาร
อืม อ่าผ่านอ่า
แล้วก็มีของ ของใครนะของ
คุณ
ของพิธาภาษาอังกฤษเนาะ
คุณคุณพิธาเป็นภาษาอังกฤษใช
ภาษาอังกฤษอันนี้ก็คือถือว่ายาวแล้วก็รองลงมาก็ยังมีของคุณประวิตรประวิตรก็เท่ากับว่าสามลำดับเนี้ย
่ คุณประวิตรใช่ อ่า
คือถือว่าเป็นลายเซ็นที่ดี
อืมฮะ
แต่ถามว่าของอีกสองท่าน ไม่ดีหรือเปล่าไม่ใช่นะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราเทียบจากคุณภาพของลายเซ็นความเป็นน่าเป็นไปได้น่ะ
อืม อ่า อ่า
ของสามท่านน่ะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
อืม
นะคะ
ฮะถ้าท่านมองในเชิงการเมืองได้ไหมฮะแบบว่า มาอ่าลายเซ็นไหนที่แบบโอกาสทางการเมืองเนี่ยจะมีแบบมากมากน้อยอะไรเงี้ยได้ไหม
จริงๆถ้าเราพูดไปมันจะเป็นการชี้นำไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ชี้นำนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแค่หลักการหลักเกณฑ์
อ่า อ่าอ่า ถ้าถ้า เหมาะ อืม อืมอืม
ถ้าเรามองแล้วเนี่ยลายเซ็นของคุณพิธาก็ถือว่าโดดเด่น
อ่า
ในเรื่องของการเป็นผู้นำนะแต่ว่าคือถ้าพูดจริงก็คือลายเซ็นของแต่ละคนมันจะมีจุดดีจุดอะไรมันต่างกันอย่างบางคน
อ่า อ่าต่างกัน
อย่างของคุณประวิตรก็จะมีเส้นฐานที่เป็นเส้นสนับสนุนจากคนเนาะอย่างของคุณพิธาเนี่ยก็จะไม่มีเส้นฐานถูกไหม
อ่า อ่า อืม อืม
แต่ว่าลายเซ็นตัวหน้าก็คือว่าเป็นตัวลายเซ็นตัวโดดๆไม่ได้มีใครมา
อื ม
เด่นกว่าเรานั้นก็จะมีจุดดีจุดแย่กันคนละแบบแต่ถ้าถ้าเรามองในเรื่องของการเมือง
ใช่ อ่า
เราก็ต้องถามว่าคนสนับสนุนมีความสำคัญหรือเปล่า
อืมถูกต้อง
ถูกไหม ดังนั้นการสนับสนุนก็เป็นสิ่งสำคัญดังนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปว่า
อ่า
ลายเซ็นที่มีเส้นฐานแปลว่าได้รับการสนับสนุน
อืม
นะคะจริงๆแล้วลายเซ็นเนี่ยพูดถึงนะมันเป็นองค์ประกอบเล็กๆมากๆเลยแต่ว่ามันสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า
อ่า อ่า
ในการอ่ะสมมติเรารู้แล้วว่าคนนี้นิสัยเป็นยังไงการทำงานร่วมคนอื่นเป็นยังไงเราก็สามารถพอจะรู้คร่าวๆว่าเขาจะไปบริหารประเทศได้ยังไงถูกไหม
อืมครับ อ่า
อันนั้นมันเป็นคุณภาพไงมันเป็นวิธีการที่เราดูแต่สมมติถ้าเราจะดูแบบละเอียดลงไปอีกเนี่ยเราก็จะต้องดูเป็นดวงบุคคลเลยอันนี้การโหราศาสตร์เนี่ยก็คือจะบอกได้แต่ว่าถ้าจะให้
อืม เออ อ่า อืม
fix เลยนะก็คือต้องเอาดวงเมืองมาเทียบกันด้วยว่าดวงคนนั้นกับดวงเมืองมันสอดคล้องกันยังไงบ้างอันนี้จะลึกลงไปอีกแต่ลายเซ็นมันเป็นสิ่งแค่บอกว่า
อ่า อืม
คนคนนี้มีศักยภาพอย่างไรและการทำงานร่วมคนอื่นเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
และการไปบริหารประเทศกับคนอื่นเป็นยังไง
แล้ววันนี้นะครับเจมส์ก็ขอขอบคุณคุณสอนมากนะครับที่มาช่วยในการวิเคราะห์
ยินดีค่ะคุณเจม
ลายเซ็นของแคนดิเดตนายกนะครับ
ยินดีค่ะ
รวมถึงมาบอกถึงความสำคัญของลายเซ็นด้วยนะครับวันนี้นะครับเจมส์และคุณสอนนะครับก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ